คือสิ่งที่สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับแล้วเราเห็นความแตกต่าง นะ เวลามีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น เขมรเนี่ยนะครับ คือจะตอแหลยังไงก็เรื่องหนึ่งนะแต่สิ่งที่เราเห็นคือความเป็น เอกภาพของเขมรนะ ฝั่งการเมืองฝั่งรัฐบาลไล่มาตั้งแต่ฮุนเซนพ่อฮุนมาเน็ตลูกเป็นนายกนะแล้วก็ มาลี แล้วก็คนดังเขมรอินฟูต่างๆสื่อเขมรเนี่ยร้องเพลงเดียวกัน เล่นทำนองเดียวกันนะใส่ร้ายไทยเหมือนกัน นะแต่ในขณะที่บ้านเราเองเนี่ยนะครับโอ้ตอนนี้ก็เป็นยุคที่อินฟลูเฟื่องฟูกันนะฮะ มีคนตั้งข้อสังเกตเหมือนกันว่านะเอออินฟลูเซเลบเขมรเนี่ย รับลูกกันทั้งประเทศเลยนี่เอามาจาก เฟซบุ๊ก คุณวัฒนาแสนอุดม นะ อินฟลูเซเลบเขมรรับลูกกันทั้งประเทศ อัดคลิปสื่อสารชาวโลกเล่นบทเหยื่อว่าถูกไทยรุกราน ส่วนดาราอินฟลูเซเลบฝั่งไทยกริบกริบนี่คือเงียบนะนะ กลัวกระทบงานฝั่งสสก็ง่วนอยู่กับการตรวจสอบทหาร คือไอ้สสฝ่ายค้านบ้านเราเนี่ยนะ ชายแดนเขากำลังจะพึ่มพึ่มจะรบกันอยู่แล้ว มันตั้งท่าตรวจสอบทหารจะเรียกแม่ทัพไปตรวจสอบว่าเฮ้ยขัดคำสั่งผู้บังคับบัญชาแบบนี้ผิดกฎหมายนี่ว่าอะไรอย่างงู้นอย่างนี้ นี่คือความต่างนะฮะ เออความต่าง แต่โชคดีที่ว่า ไอ้คนที่รักชาติมันมีมากกว่าคนที่คอยปัดแข้งปัดขานะฮะเราก็เลยยังไม่แย่ไปกว่านี้นะครับ ในขณะที่สถานการณ์ล่าสุดเมื่อเช้าวันนี้นะครับผู้สื่อข่าวรายงานจากจังหวัดสุรินทร์บอกว่า เมื่อช่วงคืนวันที่สิบสองต่อวันที่สิบสามเนี่ยนะครับมีชาวบ้านได้ถ่ายคลิป ที่ แสดงให้เห็นถึงแสงไฟกระพริบคล้ายๆโดรนบินเหนือน่านฟ้าจังหวัดสุรินทร์โดยพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยอยู่ในเขตพื้นที่อำเภอสังขะรอยต่ออำเภอกาบเชิง นะชายแดนติดกับประเทศกัมพูชา เจ้าของคลิปเป็นชาวบ้านที่อยู่ในโซนพื้นที่ชายแดนหลังพบเห็นแสงไฟดังกล่าวจึงหยิบมือถือมาถ่ายไว้เพื่อเป็นหลักฐานและส่งให้ผู้สื่อข่าวดูนะครับโดย แสงไฟเนี่ยนะครับพบเพียงหนึ่งดวงเนี่ยนะที่วงวงเอาไว้นะบินสูงไม่มากนักลอยเคลื่อนที่ไปช้าๆและกระพริบเป็นไฟสีเขียวแดงมุ่งหน้ามาจากทิศใต้ที่เป็นรอยต่อเขมรและเคลื่อนที่มาที่ทิศเหนือรอยต่อจังหวัดสุรินทร์ชาวบ้านก็เลยสันนิษฐานว่าอันนี้ น่าจะเป็นโดรนของฝั่งฝั่งเขมรหรือเปล่า นะครับเรื่องโดรนเนี่ยหลังจากที่เงียบมาแล้วประมาณหนึ่งเดือนนะครับหลังจากที่มีการเซ็นข้อตกลงก็ไม่มีปรากฏอีกเลยแต่พอมีเหตุเมื่อวานนี้ก็ชาวบ้านเริ่มเห็นโดรนมาอีกแล้วนะครับ